มาแล้วครับ Olympia Mina นะ เครื่องชง espresso ฉบับพกพานะครับ ประกอบง่ายมาก น็อตสี่ตัว ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ นี่ใช้มือ มีกระเป๋ามาให้นะครับ ขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะ ยังเหลือที่ สำหรับใส่ hand grinder ได้นะ ใครไม่ใช้ก็ อาจจะใส่เป็น canister สำหรับบรรจุกาแฟบดแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าที่สำหรับ gadget อื่นๆนะ คำถามที่ น่าจะอยู่ในใจหลายคนก็คือ มันจะสู้ Olympia Cremina ได้ไหม เหมือนหรือแตกต่างยังไงนะ เทียบกับ Flair หรือ Café Dutch Robot พวกนั้นราคาต่ำกว่าหมดเลย มันจะคุ้มค่าไหมในการเป็นเจ้าของ Olympia Mina ไปดูช็อตที่ชงได้ก่อนนะครับ วันนี้ผมฝึกชงนะครับ ทำความคุ้นเคยกับจังหวะต่างๆ ด้วยกาแฟคั่วเข้มที่คุ้นเคยนะ เพื่อเช็ครสชาตินะ สังเกตนะเรากดสุดเนี่ย pressure จะขึ้นไปประมาณ หกถึงแปด บาร์ แล้วก็ลดลดลงนะครับ เทียบกับ Olympia Cremina เนี่ย เราจะ อันเนี้ย Mina เนี่ยจะควบคุมจะเล่นโปรไฟล์อะไรมากไม่ได้นะ ได้แต่ว่าหาจังหวะกดให้สุดแล้วก็ มันก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ปัญหาของเครื่องเล็กๆพวกนี้นะ ก็จะมีคล้ายๆกันก็คือเรื่องของอุณหภูมิ ความสำคัญของการ preheat ก็เลยสำคัญมากนะครับ ก็จะแช่น้ำที่มันร้อนจัดๆไว้นะ ลวกแล้วอะไรได้ก็ลวกไป สังเกตการทำงานของ Mina นะครับ มันจะเป็น วาล์วเนี่ยซ้อนอยู่ในกระบอกสูบนะ พอเรายกรีเวอร์ขึ้นเนี่ย วาล์วตัวนี้จะเปิดทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปใน ใน chamber ได้นะ ตรงนี้ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะ หรือมันนานๆทีเนี่ย บางทีมันก็มีติดได้นะครับ ถ้าติดก็แค่หาอะไรดันๆ ให้มันหลุดออกจากกันนะ ตัววาล์วเนี่ยกับตัวกระบอกสูบเนี่ยนะครับ มาดู gadget ที่ผมใช้นะ พวกนี้จะไม่ได้มากับชุดนะ เป็น gadget ที่ผมมีไว้สำหรับชง Olympia Cremina อยู่แล้วนะ อย่างเช่น funnel ตัวนี้นะ คือตัวแหวนเนี่ยทำให้เรากรอกกาแฟง่ายนะครับ มีเข็มเกลี่ย มี ตัวเกลี่ยนะ พวกนี้หาได้นะครับ เป็นขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะ แม้แต่ตัว filter basket เนี่ยที่นิยมกัน โดย ไอ เอ็ม เอส เนี่ยก็หาได้นะครับ Puck screen นะใช้เพื่อให้ควบคุมแรงดันได้ง่ายหน่อย ผมชงกับตัวเข้มมาทั้งวันนะ จนสุดท้ายเนี่ย แก้วสุดท้ายเนี่ย ผมเลยเอากาแฟคั่วอ่อนมาชง อันนี้เป็นเอธิโอเปียซีดาโมบอนโกนะ ก็จะให้ดูไปยาวๆนะครับ ไม่ตัดต่อนะ ดู flow ของการชงว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ลวกแก้วช่วยด้วย คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย อุณหภูมิของกาแฟที่ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำกว่าปกตินะ คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าองศา เพราะฉะนั้นต้องช่วยมานิดหนึ่ง ถ้าถ้วยร้อนเนี่ยก็จะช่วยนะอันนี้คือ stroke แรกนะครับ จะเป็นการเปิดน้ำเข้าไปแล้วก็ pre-infusion ก่อนนะพอน้ำเต็มพักแล้วก็คราวนี้เริ่มกดจริงแล้วถ้าน้ำน้อยไปนะ ผมอาจจะต้องมี stroke ที่สองนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไปนิดหนึ่ง อันนี้แล้วแต่นะ ไม่จำเป็นนะ แต่สำหรับคนที่ต้องการใช้น้ำกาแฟเยอะๆเนี่ย อาจจะต้อง สองหรือสาม stroke เป็นการเติมน้ำ เมื่อได้ลองใช้สักพักนะครับ ผมสรุปแบบนี้นะครับ คือเทียบกับ Olympia Cremina เหมือนไหมไม่เหมือนนะครับ แทนกันไม่ได้นะ แต่ว่ามันก็ดีไซน์มาคนละฟังก์ชันอยู่แล้วนะ นี่สำหรับท่องเที่ยวเดินทางนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบไฟฟ้ามาเกี่ยวนะ อันนั้นจะหนักกว่า แล้วก็มีหม้อต้มน้ำต้องเสียบปลั๊กต้องอะไรนะครับ คุณภาพช็อตนะ เมื่อปรับตัวแล้วหาเทคนิคในการชงได้แล้วเนี่ย คุณภาพช็อตมันก็ไม่ได้ด้อยกว่ามากนะครับ คือ คุณภาพของ espresso เนี่ยโอเคเลยนะสำหรับผมเนี่ยผม happy มากนะครับ enjoy ได้นะ แล้วต้องคิดว่ามันเป็นการ enjoy แบบที่ว่าไปไปท่องเที่ยวนะ คือออกนอกสถานที่นะครับ การขนย้ายอะไรเนี่ยมันง่ายมากเพราะมันกระทัดรัดมากนะครับ ถ้าถามว่าเทียบกับ Flair Robot พวกนั้นผมว่าจะชงง่ายกว่านะ Mina เนี่ยจะต้องปรับตัวจะต้องหาเทคนิค มีคนแนะนำเล็กเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชงกาแฟมาอยู่แล้วโอเค อาจจะใช้เวลาไม่มากนะครับ แต่ถ้าไม่เคยชงกาแฟมาเลยเนี่ยอาจจะต้องมีการฝึกเล็กน้อยนะ ก็มีเรื่อง preheat เรื่องจังหวะ โดยเฉพาะจังหวะในการโยกเนี่ย pre-infusion เสร็จแล้วก็จะแล้วก็จะมาโยกเนี่ย อันนี้จังหวะอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าช้าไปเร็วไปหรือแรงไปเนี่ย ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ ที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมัน challenge นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ความคิดต้องใช้ จังหวะฝีมือนิดหนึ่งนะ ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร แน่นอนถ้าคุณเป็นแฟน Olympia Cremina อยู่แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะตัดสินใจง่ายมากนะ เพราะว่า Cremina เนี่ยมันเป็นที่รักของพวกเรามากนะ ถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยมีนาเนี่ย ซื้อได้แบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แต่ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับโอลิมเปียมาก่อนเนี่ย แล้วก็จะรู้สึกว่าค่าตัวมันค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับ ก็ ทางที่ดีก็คือควรจะไปลอง สัมผัสลองชิมกาแฟที่ออกมาจาก ตัวมันดูนะครับ มันก็อาจจะมีคนชอบหรือไม่ชอบนะ อาจจะเหมาะกับบางคน แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับบางคนนะ ถามว่าทำไมต้องซื้อแทนที่จะเป็น Flair หรือ Robot ก็แน่นอนก็คือแบรนด์นะครับ ในระยะยาวเนี่ยคุณค่าของมันเนี่ยความรู้สึกในการหรือความภูมิใจในการครอบครองเนี่ยก็จะต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บุคคล บางคนก็จะไม่ได้แคร์ นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ หาโอกาสลองสัมผัสนะ ผมจะบอกว่ามันค่อนข้าง challenge ในการชง นะ แต่ว่าถ้าชงได้ดี ผลลัพธ์ก็จะดีมากนะครับ วันนี้เราลองกับกาแฟที่คั่วค่อนข้างอ่อนก็คือ เอธิโอเปียซีดาโมนะ เป็นซีดาโมบอนโกเป็น wash นะ ซึ่งคั่วอ่อนชงค่อนข้างยาก แล้วก็มันก็มาเหมาะกับมีนาเนี่ย เพราะว่าอุณหภูมิของมีนาเนี่ยมันจะไม่สูงมาก นะ ทำให้กลิ่นรสพวกผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะ เป็นหนึ่งวันกับมีนาที่ ที่สนุกมากนะ